สคริปต์ YouTube ความยาวเครื่องหมายตัวหนอน 3,300 คำ ภาษาไทย คุณสามารถคัดลอกไปใช้ได้เลย วันนี้ช่อง Royal Machines ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปรีวิวรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายยักษ์ใหญ่อย่างคูโบต้ากับรุ่นที่หลายคนรอคอยอย่าง 2026 Kubota B2441 รถแทรกเตอร์ขนาดกระทัดรัดที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน ประหยัดน้ำมันดูแลรักษาง่ายและเหมาะกับงานหลากหลายรูปแบบทั้งในไร่สวนและงานเกษตรทั่วไปวันนี้เราจะมาคุยกันแบบละเอียดทุกซอกทุกมุม ตั้งแต่ดีไซน์องค์ประกอบจุดเด่นจุดที่ถูกพัฒนาระบบขับเคลื่อนสมรรถนะและประสบการณ์ใช้งานจริงว่าในรุ่นปี 2026 นี้มีอะไรใหม่ที่ตอบโจทย์เกษตรกรยุคใหม่มากขึ้น ไปจนถึงความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับราคาที่ต้องจ่าย และท้ายคลิปผมมาจะสรุปให้แบบชัดๆว่าควรซื้อหรือไม่เหมาะกับใครเพื่อช่วยให้ทุกคนตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากภาพรวมของตัวรถกันก่อน Kubota B2441 ปี 2026 เป็นรถแทรกเตอร์ขนาดเล็กแต่ถูกออกแบบให้ตอบสนองการใช้งานในหลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นงานพรวนดินไถดัดไถพรวนลากจูงหรืองานดูแลสวนที่ต้องเข้าซอกมุมแคบ เหมาะทั้งสวนผลไม้สวนผักสวนยางหรือพื้นที่ที่ต้องการความคล่องตัวเป็นพิเศษ จุดที่เห็นชัดในรุ่นใหม่นี้คือความสวยงามของดีไซน์ที่ถูกปรับใหม่ทั้งระบบไฟหน้าขนาดตัวรถฝากระโปรงและรูปทรงที่เฉียบคมทันสมัยกว่าเดิม แต่ยังคงเอกลักษณ์ของคูโบต้าไว้อย่างเหนียวแน่น ถ้ามองจากด้านหน้าจะเห็นว่าไฟหน้าแบบใหม่สว่างกว่าเดิมมาก เหมาะสำหรับงานกลางคืนหรือพื้นที่ที่แสงน้อย ตัวกระจังหน้ามีช่องระบายอากาศที่ออกแบบให้ลมไหลเวียนได้ดีขึ้น ช่วยลดอุณหภูมิของเครื่องยนต์และเพิ่มอายุการใช้งาน ส่วนของฝากระโปรงเปิดปิดง่ายขึ้นมาก ทำให้การตรวจเช็คน้ำมันเครื่องน้ำหล่อเย็นและการบำรุงรักษาประจำวันทำได้สะดวกขึ้น ถือว่าเป็นการปรับปรุงที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานจริงมากๆ ด้านเครื่องยนต์ Kubota B2441 รุ่นปี 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบ 3 สูบกำลังอยู่ที่ประมาณ 24 แรงม้าซึ่งเป็นกำลังที่เพียงพอสำหรับงานเกษตรทั่วไป ให้แรงบิดดีเหมาะกับงานลากงานไถและใช้งานต่อเนื่องยาวนานเครื่องยนต์รุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมันและความทนทานซึ่งเราจัดทดสอบโดยใช้งานจริงต่อเนื่องหลายชั่วโมงก็ยังคงรักษาอุณหภูมิได้ดี เสียงเครื่องทำงานนิ่งไม่มีอาการสั่นผิดปกติและตอบสนองคันเร่งได้ดีมากแม้จะบรรทุกน้ำหนักหรือใช้อุปกรณ์ต่อพ่วงก็ยังให้ความรู้สึกมั่นคง ระบบถ่ายทอดกำลังก็ถูกปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลและแม่นยำมากขึ้น เกียร์หน้าและถอยหลังเปลี่ยนง่าย ไม่ฝืดไม่สะดุดการเข้าเกียร์เป็นแบบคันโยกตำแหน่งชัดเจนคนที่ไม่เคยขับแทรกเตอร์ก็สามารถเรียนรู้ได้ไม่ยาก รุ่นนี้ยังมาพร้อม PTO ที่ให้กำลังออกคงที่เหมาะสำหรับใช้งานกับเครื่องพ่วงต่างๆ เช่นเครื่องตัดหญ้าโรตารี่หรือปั๊มน้ำช่วยเพิ่มความหลากหลายให้กับการใช้งานในไร่หรือสวนได้อย่างดี อีกหนึ่งจุดที่เห็นได้ชัดคือระบบพวงมาลัยที่มีการปรับใหม่ให้เบามือขึ้น แม้จะยังไม่มีพวงมาลัย power ไฟฟ้า แต่ก็เบากว่าเดิมมากเหมาะสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องเลี้ยวบ่อย ใช้พื้นที่แคบหรือใช้งานต่อเนื่องนานๆไม่ทำให้เมื่อยมือเหมือนรุ่นก่อนๆนอกจากนี้รัศมีวงเลี้ยวของรถก็กว้างกำลังดี คล่องตัวและหมุนได้ง่ายในพื้นที่จำกัดทำให้เหมาะกับงานในสวนที่มีทุเรียน มังคุดลำไยหรือในไร่มันสำปะหลังที่ต้องขับสวนร่องแคบ ช่วงล่างของรถยังคงเป็นแบบแข็งแรงทนทาน รับแรงสั่นสะเทือนได้ดีใช้งานบนพื้นที่ขรุขระหรือพื้นดินแข็งก็ยังให้ความมั่นคง ไม่โยนไม่ส่ายน้ำหนักตัวรถที่ไม่มากเกินไปช่วยให้ลุยพื้นที่ลื่นหรือดินนิ่มได้ดี ลดโอกาสติดหล่มและยังช่วยประหยัดเชื้อเพลิงอีกด้วย ในส่วนขององค์การออกแบบห้องผู้ขับรุ่นนี้ถูกพัฒนาให้ใช้งานง่ายกว่าเดิม เบาะนั่งสปริงใหม่นุ่มขึ้นรองรับน้ำหนักได้ดีไม่เมื่อยหลังแม้นั่งเป็นเวลานาน แผงควบคุมก็จัดเรียงให้ดูง่ายปุ่มสำคัญอยู่ในตำแหน่งที่มือเอื้อมถึง การมองเห็นรอบตัวชัดเจนโดยเฉพาะด้านหน้าและด้านข้างที่ถูกออกแบบมาให้มุมมองกว้าง เหมาะสำหรับงานที่ต้องการความแม่นยำ เช่นพรวนระหว่างร่องพืชหรือไถตามแนวที่กำหนด ตัวรถให้ความรู้สึกปลอดภัยขึ้นลงง่ายไม่สูงเกินไป เมื่อพูดถึงการใช้งานจริงเราได้ทดลองใช้งานในหลายสถานการณ์ ทั้งไถดัดไถพรวนลากพ่วงและตัดหญ้าพบว่าตัวรถมีความนิ่งและตอบสนองดีมาก เครื่องยนต์แรงสม่ำเสมอไม่ตกกำลังและไม่กินน้ำมันเท่าที่คิด การหมุนโรตารี่ต่อเนื่องหลายชั่วโมงก็ยังทำงานได้ดี ไม่เจอปัญหา overheat หรือแรงตก การไถดินแข็งก็ยังไถได้ลึกและเสถียร แสดงให้เห็นถึงพละกำลังที่ดีในระดับแทรกเตอร์ขนาดเล็ก อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือการประหยัดเชื้อเพลิงคูโบต้า B2441 เป็นที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นรถที่ใช้น้ำมันน้อย เมื่อทดสอบใช้งานรูปแบบต่างๆ รวมกันตลอดวันพบว่าอัตราการกินน้ำมันค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับรถขนาดใกล้เคียง แต่ยังคงให้พลังงานสูงและสามารถทำงานได้ต่อเนื่องอย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะกับเกษตรกรที่ต้องการลดต้นทุนรายวัน ทำงานหลายชั่วโมงแต่ไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย ด้านความทนทานรุ่นนี้ยังคงมาตรฐานของคูโบต้าทุกจุดที่สัมผัสได้ตั้งแต่วัสดุตัวถัง โครงสร้างเหล็กระบบช่วงล่างไปจนถึงชิ้นส่วนประกอบต่างๆที่แข็งแรงกว่ารุ่นก่อนๆในบางจุดเช่นขาจับอุปกรณ์ฮีชอเสริมให้หนาและทนขึ้นช่วยลดโอกาสเกิดปัญหาเวลาใช้อุปกรณ์ต่อพ่วงหนักๆอย่างโรตารี่ขนาดใหญ่หรือพ่วงบรรทุกของหนัก การบำรุงรักษาก็ง่ายเพราะมีจุดตรวจเช็คครบ มีคู่มือใช้งานชัดเจนและอะไหล่หาได้ง่ายทั่วประเทศ เรื่องความคุ้มค่าถ้าเทียบกับราคาที่หลายคนยอมรับได้ในกลุ่มแทรกเตอร์ขนาดเล็ก 24 แรงม้ารุ่นนี้ถือว่าคุ้มมากเพราะได้ทั้งดีไซน์ใหม่เครื่องยนต์ทนระบบขับดีประหยัดน้ำมันอะไหล่หาง่ายและมีศูนย์บริการกระจายหลายจังหวัดทำให้ผู้ใช้งานสบายใจได้ว่าใช้ไปนานๆไม่มีปัญหาด้านบริการหลังการขาย หลายคนอาจถามว่ารุ่นนี้เหมาะกับงานประเภทไหนบ้าง จากที่ทดสอบและเก็บข้อมูลมาพบว่ามันเหมาะสำหรับ สวนผลไม้ที่มีร่องแคบ ไร่ขนาดกลางและขนาดเล็ก งานพรวนดินแบบเบาถึงปานกลาง ใช้กับอุปกรณ์ต่อพ่วงหลากหลาย งานลากรถพ่วงขนาดเล็ก ใช้ในฟาร์มผักฟาร์มสัตว์หรือโรงเรือน มันไม่ใช่แทรกเตอร์ที่เน้นงานหนักแบบไร่ใหญ่หรือไถดับพื้นที่หลายสิบไร่ต่อวัน แต่เป็นรถที่เหมาะกับงานประจำวันในพื้นที่ที่ต้องการความคล่องตัวและประสิทธิภาพแบบต่อเนื่อง ซึ่งกลายเป็นจุดแข็งของรุ่นนี้อย่างชัดเจน เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้ สิ่งที่ดีขึ้นแบบชัดเจนในรุ่นปี 2026 คือดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยกว่าเดิมมาก ระบบพวงมาลัยเบาขึ้นพลังเครื่องยนต์นิ่งกว่าช่วงล่างแข็งแรงขึ้นและระบบระบายความร้อนดีขึ้นทำให้ตัวรถเหมาะกับงานกลางแจ้งในพื้นที่อากาศร้อนมากกว่าเดิม ซึ่งเป็นจุดที่เกษตรกรหลายคนให้ความสำคัญ สรุปแบบไม่มีกักสำหรับใครที่กำลังมองหาแทรกเตอร์ขนาดเล็กทนทาน ประหยัดน้ำมันคล่องตัวอะไหล่ไม่แพงมีศูนย์บริการเยอะและใช้งานได้หลากหลาย 2026 Kubota B2441 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก มันอาจจะไม่ใช่รุ่นที่แรงที่สุด แต่เป็นรุ่นที่สมดุลที่สุดในทุกความต้องการของเกษตรกรตัวจริง สำหรับคนที่ทำสวนทำไร่ขนาดเล็กถึงกลางหรืองานอเนกประสงค์ทั่วไปรุ่นนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน และนี่คือการรีวิวแบบละเอียดจาก Royal Machines หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวเครื่องจักรใหม่ๆจากทั่วโลกเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ